สวัสดีครับแฟนๆช่องสับขาหลอกอยู่กับผมเจษสับขาหลอกเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้วิเคราะห์ฟุตบอลวันละ3คู่จัดไปนะครับก็ฝากไว้ก่อนสำหรับ LINE แอดของเรานะครับ @jd33 ตามลิงก์ด้านล่างนี้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆช่วงฟุตบอลโลกต้องรีบไปจัดกันนะครับเพียงแค่สมัครสมาชิกใหม่ก็จะได้รับเสื้อบอลของแท้ทันทีนะครับนอกเหนือจากนั้นยังเป็นกลุ่ม LINE VIP นอกเหนือจากหน้ากล้องด้วยครับยังไงฝากไปด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับฟุตบอลโลกพักเบรกการแข่งขันนะครับเดี๋ยวจะกลับมาในคืนวันเสาร์ดังนั้นคืนนี้3คู่จัดให้เหมือนเดิมครับไปเริ่มกันที่เวลา 1:30 กันก่อนนะครับฟุตบอลดิวิชั่น 3 ของฝรั่งเศสครับบาสเตียจะเปิดบ้านเจอกับอารองเช่บาสเตียมี10แต้มจมบ๊วยนะครับเกมล่าสุดบุกแพ้ปารีสมาเละ0-4 แนวรุกนำโดยโมฮัมเหม็ดดุมเบีย ตัวรุกชาวมาลีนะครับเล่นกับอาโนทาเวเวียงครับเจอกับอารองเช่17 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะนองซี่ 1-0 นะครับแนวรุกนำโดยอิกซานแซกโก้กับดาวิดโนเล่หัวหอกชาวเบลเยียมครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยอารองเช่ก็เอาชนะไปกลับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้บาสเตียเป็นต่อนะครับเหตุผลเพราะเล่นในบ้านแต่ผมดูแล้วฟอร์มบาสเตียไม่ได้จริงๆนะครับแพ้มา4เกมติดสถิติ head to head ก็เป็นรองครับเกมนี้เชียร์ทีมเยือนอารองเช่จะบุกมามีแต้มไม่1ก็3คะแนนเชียร์อารองเช่นะครับ ขยับไปที่เวลา 2:00 ตรงครับไปดูลีกรองของฮอลแลนด์ครับจอง PSV จะเปิดบ้านเจอกับจองอาแจกจอง PSV มีอยู่ 23 แต้มเกมล่าสุดบุกชนะจองอาเซตอักมา 3-2 นะครับแนวรุกนำโดยโมเมดนัตโซไอแซคบาบาดีและไซมอนโคลินเจอกับจองอาแจก 21 แต้มเกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านให้กับจองอูเทค 1-2 นะครับกาเบรียลบีเซอุยโอโรเรโซลูก้าแล้วก็คริสเตียนรัตมุเซนเป็น3ตัวรุกเจอกันฤดูกาลที่แล้วเป็นบอลบ้านใครบ้านมันคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้จอง PSV เป็นต่อนะครับคือตามสถิติเลยครับบ้านใครบ้านมันส่วนใหญ่แถมฟอร์มช่วงหลังจอง PSV ดีกว่านะครับชนะมา2เกมติดในขณะที่จองอาแจกไม่ชนะใครมา3เกมครับเกมนี้เชียร์เจ้าถิ่นครับจอง PSV มีทีเด็ดแน่ครับผมว่าจะเบียดชนะเก็บ3แต้มกินเต็มเชียร์จอง PSV นะครับ ปิดท้ายที่เวลา 3:00 ตรงครับไปที่ฟุตบอลลีกของสกอตแลนด์ครับกลาสโกว์เรนเจอร์รองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับฮิเบอร์เนียนอันดับ8เรนเจอร์33แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอเซนต์เมเรนมา 1-1 นะครับแถมล่าสุดอุ่นเครื่องฟอร์มดีครับถล่มเลเวอร์คูเซ่นมา 3-0 โจนี่ฟานบองฮอตกุนซือครับเตรียมส่งมาร์คชิลแมนไรอันเคนและกองหน้าอย่างอันโตนินโคลักหัวหอกชาวโครแอตลงล่าตาข่ายเจอกับฮิเบอร์เนียน20 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้คิวมานอกมา 0-1 นะครับโนแฮมเคนเน่เดนินเควินนิสเบตแล้วก็เอเลียสเมลเกอร์เซนเป็นตัวทีเด็ดนะครับเกมแรกที่เจอกันเป็นฮิเบอร์เนียนเปิดบ้านเสมอมา 2-2 ครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้กลาสโกว์เรนเจอร์เป็นต่อ 1.5 นะครับเหมือนจะแพงแต่ว่าเรนเจอร์ตามหลังเซลติกเยอะนะครับต้องพยายามเน้นในขณะที่ฮิเบอร์เนียนฟอร์มแย่ครับแพ้มา3เกมติดผมว่าเกมนี้ไม่ต้องคิดเยอะกลาสโกว์เรนเจอร์จะชนะขาดถึง2ประตูแน่เชียร์กลาสโกว์เรนเจอร์นะครับสรุป3ทีมชอบไปที่อารองเซ่ จอง PSV และกลาสโกว์เรนเจอร์ครับและเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยสำหรับ LINE แอดของเรา @jd33 ตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากกันด้วยนะครับ เพียงแค่สมัครสมาชิกใหม่ช่วงบอลโลก ได้เสื้อบอลของแท้ทันที 1 ตัวแบบไม่ต้องลุ้นอะไรเลยนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีทีเด็ด VIP มีผลบอลสดนอกเหนือจากหน้ากล้องที่ให้เป็น VIP ด้วยนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วย JD 33 ตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ